วิธีการเอาชนะความรู้สึกไร้ค่าด้อยค่า คือเรื่องนี้สำคัญมากในยุคปัจจุบัน และคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่าหรือว่าด้อยค่า เพราะในยุคนี้มันเป็นยุคโซเชียล คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะลงภาพชีวิตตัวเองดี คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะลงภาพชีวิตตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ ทีนี้เนี่ย มันจะมีคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้ค่ากว่าคนอื่น รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยด้อยค่า เพราะไปเห็นแต่สิ่งดีๆของคนอื่น ไปเสพแต่ชีวิตดี ไปเสพแต่ชีวิตมั่งคั่งร่ำรวยของคนอื่น แล้วก็เกิดความรู้สึกเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีการแรกที่เราเนี่ยจะเอาชนะความรู้สึกไร้ค่าได้ คือเราเนี่ยจะต้องอย่าเปรียบเทียบชีวิตของเรากับชีวิตคนอื่น เพราะถ้าเราเนี่ยไปเปรียบเทียบ เราจะเกิดความรู้สึกด้อยค่าทันที เราจะเกิดความรู้สึกไร้ค่าทันที บางคนเนี่ยเกิดความรู้สึกแบบเนี้ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ บางคนเนี่ยเล่นกีฬาสู้เพื่อนไม่ได้ เรียนเก่งสู้เพื่อนไม่ได้ ทำงานสู้เพื่อนไม่ได้ เห็นคนอื่นเนี่ยเขามีชีวิตดี แต่ตัวเราเนี่ยมีชีวิตที่แย่ลงแย่ลง บางคนเนี่ย ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่ามากเท่าไหร่ ชีวิตก็ยิ่งแย่ลงและแย่ลงมากเท่านั้น วิธีการสำคัญนะครับที่เราเนี่ยจะเอาชนะความรู้สึกไร้ค่าหรือว่าด้อยค่าได้ก็คือ ให้เราเนี่ยพัฒนาในเรื่องที่เราเก่ง ให้เราเนี่ยพัฒนาในสิ่งที่เราชอบ เวลาที่เราเนี่ยโฟกัสกับเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องนั้นน่ะมันจะมีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้น แล้วถ้าเราเนี่ยทำแต่เรื่องที่ชอบ ทำแต่เรื่องที่เรารักนะครับ เราอ่ะจะลืมเรื่องที่ไม่ดีในชีวิตไปเลย คือเราเนี่ยจะไม่ไปโฟกัสถึงมัน และวิธีการนี้เราสามารถใช้ได้ การที่คุณเนี่ยโฟกัสสิ่งที่คุณรักคุณชอบ และคุณไม่เปรียบเทียบชีวิตของคุณกับคนอื่น ชีวิตคุณเนี่ยมันจะดีขึ้น คุณจะต้องโฟกัสที่ตัวเอง คุณจะต้องโฟกัสอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง เข้าใจข้อนี้ไหมครับ ทันทีที่คุณเนี่ยโฟกัสในสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณชอบ เรื่องที่คุณชอบเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นในชีวิตของคุณ แล้วคีย์สำคัญก็คือ เวลาที่คุณเนี่ยโฟกัสเรื่องที่คุณชอบ คนอื่นเนี่ยเขาก็จะยิ่งเห็นคุณค่าในตัวคุณเพิ่มมากขึ้น คนอื่นเนี่ยเขาก็จะสนใจตัวคุณเพิ่มมากขึ้น เพราะคุณเนี่ยกำลังลงมือทำอะไรบางอย่าง คุณกำลังโฟกัสเรื่องอะไรบางอย่าง บางครั้งเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาจะสนใจชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นนะครับเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น และเราจะต้องลงมือทำสิ่งที่เราชอบเท่านั้น ลงมือทำสิ่งที่เรารักเท่านั้น แล้ววิธีการเนี้ยมันจะทำให้เราอะหลุดพ้นจากความรู้สึกไร้ค่าหรือว่าด้อยค่าได้ คีย์สำคัญก็คืออย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับชีวิตคนอื่น และจงทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ จงทำในเรื่องที่ตัวเองชอบ ในเรื่องที่ตัวเองรัก โอเคนะครับ